เฮ้ย สวยๆแบบนั้นใช่แน่ๆพี่มะปรางพี่มะปรางใช่ไหมครับเนี่ย
น้องเนี้ยสัมภาษณ์ใช่ปะกาแฟไหมสักแก้ว
ผมไม่อยากติดแล้วคอฟฟี่อยากเปลี่ยนเป็นติดพี่พอจะได้ไหมครับ
เอางั้นเลยเหรอเขินนะเนี่ยเขินจนอยากสาดกาแฟใส่เลยอะ
อุ้ยไม่ดีกว่ามั้งครับ
พี่หยอกเล่นอุ๊ยเดี๋ยวพี่ต้องแนะนำตัวก่อนเนาะสวัสดีค่ะพี่มะปรางปีสี่ค่ะ
ปกติดื่มกาแฟทุกวันไหมครับเนี่ย
จริงๆก็ต้องกินทุกวันแหละค่ะก่อนที่พี่จะขึ้นเรียนเนี่ยพี่ก็แวะมาโดบกาแฟก่อนละเรียกได้ว่าเลือดในตัวพี่อะครึ่งหนึ่งเป็นกาแฟเลยนะ
ถึงว่าละหุ่นดีดีดื่มกาแฟยัง healthy ซะขนาดนั้นน่ะ
แหมก็ต้องมีนิดนึงอ่ะเพราะเอาจริงไหมรูปร่างภายนอกสำคัญนะถ้าเรามีรูปร่างที่ดีอ่ะการแต่งตัวของเราก็จะง่ายขึ้นแล้วอย่างพี่เนี่ยพี่อยากเป็นแอร์พี่ก็เลยอยากจะมีรูปร่างที่ดีไว้ใส่เสื้อผ้าให้มันดูดีเขาเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกจ้ะ
ดูดีขนาดนี้ถามตรงๆเลยนะพี่มีแฟนหรือยังครับ
อ่าถามตรงตอบตรง
มี
ฮึไม่อ่ะ
จริงเหรองั้นผมก็มีสิทธิ์แล้วอะดิ
ก็ทำไม่ได้แบบแจ็คสันน่ะพี่ก็ไม่เอาหรอกนะเราอย่ายอมลดสเปคเพียงเพราะเราอยากมีแฟนดิ
เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าครับพี่มีทีมงานกระซิบผมมาว่าพี่เนี่ยกำลังหัดเล่นสเก็ตบอร์ดที่เขาฮิตกันอยู่จริงปะครับ
อ่ะก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิเห็นอย่างเงี้ยพี่เป็นสาวตามกระแสเหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าพี่จะบอกว่ามันเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วข้อสำคัญนะเวลาที่เราไปเล่นเนี่ยมันได้ฝึกความอดทนฝึกสมาธิได้เข้าสังคมกับเพื่อนๆด้วยนะและยิ่งเวลาที่เราไถบอร์ดไปเนี่ยพี่บอกเลยเราอิสระมากแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้เก่งนะกำลังหัดหัดเล่นอยู่อ๋อแล้วก็อยากจะชวนเยาวรุ่นทั้งหลายมาลองเล่นกันดูนะจ๊ะ
เยาวรุ่น เยาวรุ่น
ถ้าจะเล่นเนี่ยต้องเริ่มฝึกยังไงเหรอพี่
ก็อย่างพี่เนี่ยนะพี่มีเพื่อนที่เขาเล่นสเก็ตอยู่แล้วพี่ก็ไปให้เขาสอนให้แต่ว่าพี่ก็ดูคลิปร่วมไปด้วยนะอย่างคลิปเนี้ยดีมากเลยเดี๋ยวพี่เปิดให้เราดูเลยดีกว่า นี่คลิปนี้ไง
Here are ten easy tricks to make beginners look good. First off is the Chinese nollie.
โอ้ผมฟังบ่ ฮู้เรื่องหรอกพี่
All you have to do is put the board
พี่ฟังออกด้วยเหรอครับ
อ่ะแน่นอนนี่ใครมะปรางนานาชาตินะคะคุกคีกับสังคมอิงทุกวันอ่ะก็ต้องฟังออกดิ
ว่าแต่สังคมอิงที่พี่ว่านั่นมันอะไรอ่ะพี่ฟังแล้วดูอินเตอร์อินเตอร์
อืมมันก็คือสังคมการเรียนของพี่เนี่ยแหละด้วยที่ว่าพี่เป็นเด็กนานาชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเรียนการสอนของพี่อ่ะมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็จะทำให้พี่ได้ฟังเยอะแล้วก็ได้คุกคีอยู่กับมันเยอะ
แล้วถ้าคนที่พูดได้แค่ snake fish fish อย่างผมเนี่ยจะเข้าเรียนไหวไหมครับเนี่ย
Don't worry จ้ะพี่บอกเลยนะพี่เรียนมาสี่ปีเนี่ยสังคมดีมากเพื่อนก็ดีมากบุคลากรก็ดีและอย่างพี่เนี่ยพี่ไม่ได้เก่งตั้งแต่ทีแรกแต่ด้วยความที่อาจารย์เขาเป็นกันเองก็เลยทำให้พี่เรียนได้อย่างประสบความสำเร็จ
อ่ะโชว์สักนิด
Good afternoon, ladies and gentlemen. Sripatum Airlines, Captain A and Cabin Crew would like to welcome on board flight number seven seven three. Destination is Sripatum University, which you have to enjoy on a video clip. Thank you. ประมาณนี้
โอ้โห อยากแกแอร์มาเอง เชื่อแล้วว่าได้ดีมาจากที่นี่ สุดท้ายแล้วพี่ พี่ส่งคลิปสอนเล่นสเก็ตบอร์ดให้ผมได้ไหมอ่ะ อาทิตย์หน้าผมอยากจะเอาไปฝึกเล่นบ้างอ่ะ อยากเหล่ท่อหล่อเท่กับเขาบ้างอ่ะพี่
ไม่ต้องเลย ถ้าอยากเล่นขั้น basic อ่ะมันนี่เจสอนให้ไป
ฮะฮะไปไปไปไหน
ไป เดี๋ยวเจสอนมา
ผมยังไม่พร้อมเลย เฮ้ยสนุกเขาละ
อุ๊ย เดี๋ยวพี่ต้องแนะนำตัวนะคือสังคมการเรียนของพี่นี่แหละ ด้วยที่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ่า
อู้
นั่งแล้วก็ หันไปยิ้มให้กล้อง
เออ